เห็นแล้วครับ
เอาเห็นแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เช็คงานยังพูดเสร็จไม่ได้ โอเค อ่ามาสู่นะคะสิอย่างที่สามก็คือเรื่องของจดหมายเหตุนะคะ อ่าโดยปกติอาจารย์หลายๆคนหรือว่า ครูเหมือนกันนะคะเคยเข้าใจว่าประวัติศาสตร์มันคล้ายๆกับไดอารี่อ่าก็คือเป็นการบันทึกเรื่องราวที่มันมีวันเวลาที่แน่นอนอันนี้ที่เราเคยเรียนมาแต่ความเข้าใจนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะจดหมายเหตุไม่ใช่ไดอารี่นะคะจดหมายเหตุไม่ใช่ไดอารี่ แล้วถามว่าจดหมายเหตุจะต้องมีการบันทึกที่มันเป็นวันจริงๆหรือเปล่าก็ไม่จำเป็นนะคะแต่มันอาจจะบันทึกเป็นรายวันอาจจะบันทึกเป็นรายปีก็ได้เพราะฉะนั้น ความหมายของจดหมายเหตุจริงๆนะคะความหมายของจดหมายเหตุจริงๆตาม ความหมายของสำนักหอจดหมายเหตุเลยนะคะมันหมายถึงรายงาน หรือ การบันทึกเหตุการณ์นะคะรายงานหรือการบันทึกเหตุการณ์ ต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อ ไว้สำหรับ อ้างอิง ในอนาคต นะคะเพราะฉะนั้นจดหมายเหตุมันจะหมายถึงรายงานหรือการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อไว้สำหรับอ้างอิงในอนาคตนะคะ อ่าทีนี้อ่าคนที่บันทึกจดหมายเหตุนะคะเขาจะเรียกว่าอาลักษ์นะคะคนที่บันทึกจดหมายเหตุเขาจะเรียกว่าอาลักษ์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่านะคะซึ่งอารักษ์เนี่ยเขาก็คือเจ้าหน้าที่บันทึกที่ปกติเนี่ยทางหน่วยงานทางราชการเนี่ยจะให้บันทึกหรือถ้าอันนี้เป็นของไทยนะคะจะเรียกว่าอารักษ์แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยคนไหนก็ได้ถ้าเขามีการบันทึกไว้เพื่อใช้สำหรับอ้างอิงในอนาคตเนี่ยเราถือเป็นจดหมายเหตุหมดเลยนะคะทีนี้สถานที่เก็บจดหมายเหตุในปัจจุบันนะคะของประเทศไทยจะมีสถานที่เฉพาะเลยในการเก็บจดหมายเหตุก็คือที่หอจดหมายเหตุนะคะ หอจดหมายเหตุเนี่ยจะตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะหอนี้เริ่มขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะก็คืออ่าเก็บไว้ที่หอจดหมายเหตุเพราะฉะนั้นแต่นักเรียนจะชอบคิดว่าจดหมายเหตุมันจำเป็นต้องเป็นเหมือนคล้ายๆกับสมุดบันทึกตัวหนังสือหรืออักษรจริงๆจดหมายเหตุไม่จำเป็นต้องมีตัวอักษรก็ได้จะเป็นรูปภาพก็ได้เป็นโปสเตอร์ก็ได้เป็นภาพเคลื่อนไหวหรือเสียงบันทึกก็ได้นะคะจดหมายเหตุแต่ มันได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าควรค่าเก็บไว้เก็บเขาเรียกควรค่าเก็บไว้เพื่ออนาคตนะคะควรค่าเก็บรักษาไว้เพื่ออนาคตอันนี้ต้องได้รับการวินิจฉัยแล้วอย่างเช่น ภาพพิธีบรมราชาภิเษกอันนี้เราก็จะสามารถตีความเป็นจดหมายเหตุได้นะคะเพื่อไว้สำหรับอ้างอิงในอนาคตอย่าลืมว่าจดหมายเหตุมีไว้เพื่ออ้างอิงในอนาคตนะคะแล้วจดหมายเหตุบันทึกเกี่ยวกับอะไรนะคะจดหมายเหตุหนึ่งเลยสิ่งที่จดหมายเหตุจะบันทึกก็คือเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับบ้านเมือง เหตุการณ์สำคัญ ของบ้านเมืองนะคะไม่ว่าพิธีการหรือว่าขนบธรรมเนียมนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแผ่นดินไหวน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจดหมายเหตุก็จะมีการบันทึกไว้นะคะอันที่สองจดหมายเหตุจะบันทึกวิถีชีวิต แล้วก็ความเป็นอยู่ของชาวบ้านโดยทั่วไปนะคะไม่เน้นเขาเรียกอะไรไม่ได้เน้นเรื่องของกษัตริย์มากนักนะคะแต่จะเน้นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของสังคมโดยทั่วไป แล้วก็อันที่สามอย่างที่บอกว่าก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเพราะว่าอย่างคนไทยเราอะค่ะจะเชื่อเรื่องของโชคลางโหราศาสตร์อะไรพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีการบันทึกปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งถ้ามันมีการบันทึกปรากฏการณ์ทางธรรมชาติโดยส่วนใหญ่เขาจะเรียกมันว่าจดหมายเหตุโหร มันก็คือเกี่ยวกับการทำนายทายทักอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ อันนี้อันนี้คือความหมายของจดหมายเหตุโดยคร่าวๆนะคะเพราะฉะนั้นจดหมายเหตุไม่จำเป็นจะต้องมีตัวอักษรก็ได้นะคะแต่อย่าลืมว่ามันต้องได้รับการวินิจฉัยแล้วว่ามีคุณค่าควรเก็บรักษาไว้เพื่ออ้างอิงในอนาคตนะคะทีนี้มาดูว่าจดหมายเหตุในสมัยอยุธยานะคะจดหมายเหตุในสมัยอยุธยามีจดหมายเหตุอะไรบ้างสำคัญมากเลยจดหมายเหตุในสมัยอยุธยาอันแรกเลยที่ทุกคนควรจะรู้จักก็คือจดหมายเหตุลาลูแบร์นะคะจดหมายเหตุลาลูแบร์ถ้าเราเคยดูบุพเพสันนิวาสนะคะเราจะเคยจำตอนที่มีราชทูตฝรั่งเศสมาเข้ามาเข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์นะคะแล้วก็มีอ่าคุณอาอ่าเขาเรียกอะไรราชทูตฝรั่งเศสคนหนึ่งที่ทำหน้าที่บันทึกเรื่องราวต่างๆนั่นแหละค่ะคือลาลูแบร์เขาเข้ามาเพื่อบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยานะคะโดยลาลูแบร์เนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะเข้ามาเมื่อประมาณปีพศสองพันสองร้อยสามสิบอ่าพร้อมราชทูตฝรั่งเศสนะคะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ อ่าลาลูแบร์จริงๆชื่อเต็มเขาก็คือมองซิเออร์เดลาลูแบร์นะคะนี่คือชื่อเต็มเขามองซิเออร์เดลาลูแบร์นะคะเป็นอัครราชทูตของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะคะ พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ อันนี้เราต้องจำได้นะคะเพราะว่าในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยพระองค์จะมีความสัมพันธ์นะคะทไมตรีกับฝรั่งเศสในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่เนี่ยเป็นพิเศษเลยนะคะ อาลาลูแบร์เนี่ย จริงๆมันจะถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะ จดหมายเหตุของลาลูแบร์ถือเป็นหลักฐานชั้นต้นมีความยาวประมาณหกร้อยแปดสิบห้าหน้าซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากกับการที่ว่าเขามาอยู่ที่อยุธยาเพียงแค่สามเดือนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาลาลูแบร์เขียนเนี่ยเขาไม่ได้เขียนจากสิ่งที่เขาเห็นเองทั้งหมดนะเขาเขียนมาจากการที่เขาฟังจาก การบอกเล่าการสอบถามหรือหนังสือของชาวตะวันตกที่เคยเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาแล้วเขาก็รวบรวมไว้นะคะลาลูแบร์ก็จะเล่าเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยาเกือบทุกอย่างเลยนะคะโดยแบ่งออกเป็นสามตอนตอนแรกเนี่ยลาลูแบร์ก็จะเล่าเกี่ยวกับลักษณะภูมิศาสตร์ป่าไม้เมืองนะคะหรือเมืองเหมืองแร่นะคะเกษตรการทำการเกษตรหรือความเป็นมาของคนสยามอันเนี้ยอันนี้ก็อยู่ใน รูปภาพของจดหมายเหตุลาลูแบร์นะคะลาลูแบร์ก็จะเห็นว่าเนี่ยคุณนางกรุงศรีอยุธยาเนี่ยแต่งตัวแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัดผมทรงนี้ที่เหมือนคล้ายๆรุกขเทวดาแล้วถ้าเป็นชาวบ้านโดยทั่วไปเนี่ยผู้หญิงเห็นไหมคะก็จะแต่งตัวลักษณะนี้แล้วก็เนี่ยบ้านเรือนของคนกรุงศรีอยุธยาลาลูแบร์ก็จะบอกว่า คนกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะสร้างบ้านด้วยไม้นะคะหรือไม้ไผ่แล้วก็จะมีความสูงจากพื้นดินประมาณสามฟุตแล้วก็กรุงศรีอยุธยาเนี่ยน้ำจะท่วมบ่อยเห็นไหมคะลาลูแบร์ก็จะวาดเป็นรูปเรือนะคะแล้วก็ลักษณะการเกษตรเนี่ยลาลูแบร์เคยยกย่องว่าข้าวของไทยเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์มหัศจรรย์เพราะว่าโตเร็วมากคือลาลูแบร์มาในช่วงของข้าวกำลังออกรวงกำลังโตนะคะแล้วลาลูแบร์ก็วาดเห็นว่าเนี่ยผลไม้ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะตั้งแต่กล้วยสับปะรดนู่นนี่นั่นของลาลูแบร์เขาก็จะวาดโชว์ไว้นะ ตอนที่สองลาลูแบร์ก็จะวาดด้วยเรื่องของขนบธรรมเนียมนิสัยของคนไทยนะคะลาลูแบร์เล่าว่าคนไทยเนี่ย จะว่าไงเดีย ลาลูแบร์บอกว่าคนไทยเนี่ยจริงๆคนสยามเป็นคนมีสติปัญญาเฉียบแหลมนะคะเหมาะกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ก็คือวิชาคำนวณแต่ว่าเป็นพวก ขี้เบื่อขี้เกียจนะคะอันนี้จริงไหมไม่แน่ใจนะคะอ่ะแล้วก็บอกว่าคนอ่าคนสยามคนสยามเนี่ยมีนิสัยอ่อนโยนมีสัมมาคารวะนะคะแต่ว่าก็เป็นพวกเกียจคร้านขี้โลภนะคะไม่ค่อยอยากรู้อยากเห็นเชื่อในเรื่องของโชคลางมากๆแล้วก็บอกว่าข้าราชการไทยเนี่ยนิยมคอร์รัปชันแล้วลาลูแบร์ก็ยังเคยเล่าว่าคนไทยเนี่ยชอบขายตัวเป็นทาสมากกว่าเป็นไทยนะคะถึงขั้นที่ว่ายอมขายตัวเพื่อให้ได้กินทุเรียนเพียงแค่หนึ่งผลอันนี้ลาลูแบร์ก็เล่าไว้นะคะ อ่าแล้วก็ถ้านักเรียนเรียนในเกี่ยวกับจดหมายเหตุลาลูแบร์จริงๆในอดีตเนี่ยลาลูแบร์ไม่เคยบอกว่าคนไทยจริงๆไม่เคยเรียกตัวเองว่าสยามคนไทยเนี่ยเราเรียกตัวเองว่าคนไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยาถ้านักเรียนเรียนดูบุพเพสันนิวาสนักเรียนก็จะเห็นตอนนึงที่ว่าเขาเรียกตัวเองว่าคนไทยนะคะเพราะคำว่าสยามจริงๆเป็นคำที่โปรตุเกสเนี่ยใช้เรียกกรุงศรีอยุธยาหรือดินแดนในแถบแถบนี้นะคะคนไทยจะเรียกตัวเองว่าไทยหรืออโยธยานะคะ แล้วก็บอกว่าคนอ่าอะไรนะคนกรุงศรีอยุธยาหรือชาวสยามเนี่ย นิยมเชื่อในเรื่องของยาอายุวัฒนะโดยเฉพาะในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยพระองค์ค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้มากๆอันนี้อันนี้คือเรื่องเล่าของลาลูแบร์นะคะ ได้เนาะอันนี้ลาลูแบร์นะคะ อันต่อมานะคะก็เป็นจดหมายเหตุของโยสเซาเตนนะคะจดหมายเหตุของโยสเซาเตนอ่าซึ่งเป็นพ่อค้าชาวฮอลันดานะคะที่เข้ามาในสมัยพระเจ้าทรงธรรมแล้วก็พระเจ้าปราสาททองนะคะเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะอันนี้คือจดหมายเหตุของโยสเซาเตนนะคะเอ่อโยสเซาเตนเนี่ยเขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่เรื่องของการปกครองการศาการทหารศาสนาขนบธรรมเนียมก็คือเขาจะเน้นไปที่ตัวของ รูปแบบการเมืองการปกครองแล้วก็ตัวกษัตริย์เพราะว่าโยสเซาเตนเนี่ยค่ะมีโอกาสได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยหลายครั้งมากๆนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากเลยเวลาโยสเซาเตนพูดถึงกรุงศรีอยุธยาโยสโยสเซาเตนเนี่ยจะชมว่าบ้านเมืองนะคะ ของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะเต็มไปด้วยปราสาท ที่อ่าปราสาทที่แบบมีเขาเรียกอะไรอะ บุด้วยทองคำอะค่ะปราสาททองคำเหลืองอารามอ่าที่ไม่มีบ้านเมืองใดในแถบนี้ที่เขาเคยเจอเทียบได้เลยนะคะบอกเลยว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีปราสาทที่เต็มไปด้วยทองคำเหลืองอารามอารามตามากๆนะคะแล้วก็พิธีศพอ่าพิธีศพของชาวสยามเนี่ยค่อนข้างหรูหราแล้วก็สิ้นเปลืองมากๆนะคะแล้วเขาก็บอกเล่าด้วยว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีอาณาเขตติดต่อกับหงสาวดีแล้วก็อังวะอันนี้นักเรียนทันไหมคะ ฮัลโหลนักเรียน
ทันค่ะ
ทันนะ
ทัน
ถ้าครูเร็วถ้าครูพูดเร็วไปหนูบอกนะคะนะ เดี๋ยวเผื่อครูเร็วไปอีกเนาะแล้วก็ จดหมายเหตุเยสเซาเตนนะคะก็ ชมว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยตั้งอยู่ในชัยภูมิที่ดีมากๆสามารถป้องกันข้าศึกได้เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยค่ะรอบเกาะรอบนอกเกาะเมืองกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะมีน้ำท่วมในช่วงหกเดือนทำให้ข้าศึกเนี่ยจำเป็นต้องถอยทัพกลับไปซึ่งการวิจารณ์ตัวนี้ค่ะเราก็เอามาใช้ในการเรียนการสอนแล้วก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ ยืนยันเรื่องของชัยภูมิที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ถือว่าเป็นความจริงที่ทุกคนเชื่อถือด้วยนะคะแต่โยสเซาเตนก็บอกว่าคนสยามเนี่ยค่อนข้างหยิ่งจองหองอ่ะแต่ก็สุภาพเรียบร้อยชอบสนุกสนานแต่ก็เป็นคนหัวอ่อนขี้ขาดอ่าขี้ขลาดขี้ประจบไม่น่าเชื่อถือแล้วก็ค่อนข้างเกียจขานอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งอันนี้มันเป็นทัศนคติของชาวต่างชาตินะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนที่น่าเชื่อถือแล้วก็ไม่น่าเชื่อถือไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้จดหมายเหตุชาวต่างชาติเนี่ยต้องระวังว่าโอเคเขาเขียนโดยที่เขาไม่ได้ มีส่วนได้ส่วนเสียแต่เขาเขียนด้วยทัศนคติที่เป็นชาวต่างชาติซึ่งไม่เหมือนกับคนกรุงศรีอยุธยาเพราะฉะนั้นบางอย่างเขาก็จะ มองแตกต่างจากเราอันนี้เวลาเรียนนะคะประวัติศาสตร์ก็จำเป็นต้องระวัง อันต่อมาอีกอันนึงก็คือจดหมายเหตุรายวันนะคะบาทหลวงเดอซัวซีนะคะจดหมายเหตุรายวันบาทหลวงเดอซัวซีเล่าถึงการเดินทางมาสู่กรุงศรีอยุธยาหรือการเดินทางไปสู่ประเทศสยามนั่นเองนะคะในปีพศสองพันสองร้อยสามสิบก็คือว่าบาทหลวงเอาไปโทษทีค่ะบาทหลวงเดอซัวซีมาในปีพศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้านะคะถ้าบวกไปห้าสี่สามก็จะได้ประมาณปีพศอะไร เนี่ยคุณเริ่มตกละคุณเริ่มไปละประมาณปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบแปดประมาณนั้นนะคะเขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องของการผจญภัยเรื่องลักษณะภูมิประเทศพูดถึงเรื่องขนบธรรมเนียมแล้วก็นิสัยใจคอนะคะ อ่าแล้วก็บาทหลวงเดอโซซีนี่เข้ามาถ้าปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบแปดหนูคิดว่าในสมัยของใครอะคะ ปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบแปดเป็นสมัยของคิงองค์ไหนอยุธยาลูก คิงองค์ไหนคะ ตอบได้ไหมเอ่ย อ่าเงียบงั้นครูตอบให้ก็ได้นะคะในปีพศสองพันสองร้อยยี่สิบแปดเป็นสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะเพราะอย่าลืมว่าลาลูแบร์เข้ามาในปีพศสองพันสองร้อยสามสิบเนาะห่างกันแค่สองปีเองนะคะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วก็บาทหลวงเดอโซซีก็ชมว่า บ้านเมืองกรุงศรีอยุธยาเนี่ยงดงามนะคะเหมือนเหมือนกับโยโซเตเลยชมว่างามจะไม่มีที่ใดเทียบได้เหมือนกันนะคะ อันต่อมาอีกอันนึงที่จะต้องรู้จักก็คือจดหมายเหตุของบาทหลวงตาชาตินะคะบาทหลวงตาชาตินะคะ บาทหลวงตาชาติก็ เป็นราชทูตชาวฝรั่งเศสนะคะเป็นราชทูตชาวฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามาพร้อมกับลาลูแบร์นะคะเป็นราชทูตฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามาพร้อมกับลาลูแบร์ในปีพศสองพันสองร้อยสามสิบนะคะเป็นราชทูตของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะคะเขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นอยู่ภูมิศาสตร์บ้านเมืองศาสนานะคะที่เจอในสมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วก็อย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลยของบาทหลวงตาชาติก็คือเล่าเรื่องของการการเล่นหุ่นของคนกรุงศรีอยุธยานะคะว่าในสมัยนั้นคนกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีการเล่นหุ่นแล้วแล้วก็ว่าเล่าเรื่องของขบวนเรือนะคะก็คือขบวนเรือทางพยุหยาตรานะคะเขาได้ขบวนพยุหยาตราทางชลมารของกรุงศรีอยุธยาว่ามีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแล้วก็ใช้เรือหลายขบวนมากๆหลายใช้เขาได้ใช้เรือหลายลำมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันต่อมานะคะอีกอันนึงอันนี้ไม่มีรูปภาพให้นะคะก็คือจดหมายเหตุของนิโคลัสซาเวลนะคะจดหมายเหตุ อ่าของนิโคลา อ่าแซแซเดี๋ยวโทษทีค่ะเซเวล เซเวลเซเวสแล้วแต่นะคะอันนี้เขาก็เข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เหมือนกันนะคะเข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเหมือนกัน แล้วก็เข้ามาในปีพศ สองพันสองร้อยยี่สิบแปดนะคะก็เป็นบาทหลวงที่เข้ามาร่วมกับเชอวาเลียเดอชูมองนะคะ เขาเป็นคนที่ใช้คำว่าเล่าแล้วยกเป็นคนแรกเลยก็ได้ที่เปรียบว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยเหมือนกรุงเวนิสของอิตาลีนะคะเปรียบอยุธยาเหมือนกรุงเวนิสของอิตาลีก็คือมีเมืองมีเมืองที่แบบมีคลองเยอะๆเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเวนิสอิตาลีเนี่ยเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยคลอง อันต่อมานะคะที่จะต้องรู้จักก็คือบันทึกความทรงจำของบาทหลวงเดอะเบสนะคะบันทึกความทรงจำของบาทหลวงเดอะเบสนะคะบาทหลวงเดอะเบสเนี่ยเป็นราชทูตที่เดินทางเข้ามากับคณะทูตชุดที่สอง อ่าในอ่าคณะทูตฝรั่งเศสชุดที่สองนะคะหลังชุดของลาลูแบร์นะคะ อันนี้บาทหลวงเดอะเบสเนี่ยค่อนข้างมีความสัมพันธ์อันดีกับคอนสแตนตินฟอนคอนนะคะเขาค่อนข้างมีความสัมพันธ์อันดีกับคอนสแตนตินฟอนคอนเพราะฉะนั้นเขาก็จะเล่าเรื่องราวของคอนสแตนตินฟอนคอนค่อนข้างละเอียดเลยตั้งแต่ประวัติความเป็นมาของคอนสแตนตินฟอนคอนการที่คอนสแตนตินฟอนคอนได้เข้ามารับราชการความดีความชอบของคอนสแตนตินฟอนคอนจนถึงเรื่องของการเสียชีวิตของคอนสแตนตินฟอนคอนแต่นี่เขาเรียกว่ากองสตังฟอนคอนแต่คนไทยจะรู้จักในนามว่าคอนสแตนตินฟอนคอนนะคะเล่าตั้งแต่ชีวิตที่รุ่งเรืองที่สุดของคอนสแตนตินฟอนคอนจนถึงว่า เสียชีวิตแล้วเขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวว่าสมเด็จพระเพทราชาซึ่งเป็นกษัตริย์ต่อจากสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยไม่ชอบชาวยุโรปมากๆจนถึงขั้นที่มีการประกาศปิดประเทศไม่ค้าขายกับชาวตะวันตกด้วยนะคะ อ่า อันต่อมาอีกอันนึงที่ครูก็ค่อนข้างจะชอบมากเลยก็คือ บันทึกของคณะราชทูตเปอร์เซียชื่อว่าสำเภากษัตริย์สุไลมานนะคะบันทึกคณะราชทูตเปอร์เซียเปอร์เซียก็คือประเทศอิหร่านนะคะปัจจุบันนี้เปอร์เซียก็คืออิหร่านในปัจจุบันนี้นะคะหนังสือชื่อว่าสำเภากษัตริย์สุไลมานนะคะเขียนโดยอิบมูฮัมหมัดอิบราฮิมนะคะซึ่งเป็นราชอารักษ์ของคณะราชทูตที่เข้ามาเข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์ในปีพศ สองพันสอง องร้อยยี่สิบแปด นะคะอันนี้เขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยานะคะตั้งแต่รายละเอียดของกรุงศรีอยุธยาภูมิประเทศภูมิศาสตร์แล้วก็เล่าเรื่องบทบาทของชาวเปอร์เซียที่มีต่อการเมืองของกรุงศรีอยุธยาเล่าว่าก่อนหน้านี้จริงๆแล้วกรุงศรีอยุธยาเนี่ย มีชาวเปอร์เซียเนี่ยมามาอาศัยอยู่ก่อนแล้วนะคะประมาณสามสิบคนแล้วทุกคนก็ได้รับบรรดาศักดิ์บรรดาศักดิ์ได้รับราชการนะคะจากกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาแทบทุกคนเลยนะคะแล้วก็เล่าว่าสมเด็จพระสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยพระเยาว์เลยพระองค์ก็ชอบคบค้ากับชาวอิหร่านนะคะ อ่าแล้วก็บอกว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยที่ได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือจากทหารอาสาชาวเปอร์เซียด้วยนะคะเพราะว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยถ้าเล่าจริงๆพระองค์เนี่ย ขึ้นครองราชย์จากการแย่งชิงราชบัลลังก์มาจากพี่ชายแล้วก็ลุงของตัวเองนะคะแล้วก็ในสำเภากษัตริย์สุไลมานเนี่ยก็จะมีคำเรียกที่น่าสนใจว่าเขาเรียกกรุงศรีอยุธยาว่าซะ ฮุนานะคะเรียกกรุงศรีอยุธยาว่าซะฮุนาซึ่งแปลว่าเมืองที่มีคลองมากอันนี้ก็เป็นคำที่เจอเฉพาะในสำเภากษัตริย์สุไลมานด้วย อ่ะต่อมาเอกสารส่วนบุคคลในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะอันนี้ก็จะเป็นบันทึกส่วนบุคคลที่ เกิดขึ้นที่เขียนโดยบุคคลที่อยู่ในสมัยนั้นซึ่งบันทึกส่วนบุคคลที่โด่งดังมากๆเลยในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คือบันทึกการเดินทางของโกษาปานนะคะ บันทึกเขาเรียกอะไรบันทึกส่วนตัวโทษทีค่ะบันทึกส่วนตัวของโกษาปานนะคะที่บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางจากกรุงศรีอยุธยาไปเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ที่กรุงฝรั่งเศสแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสภาพบ้านเมืองขนบธรรมเนียมของฝรั่งเศสเพื่อใช้ถวายพระสมเด็จพระนารายณ์อันนี้ก็จะดังมากในสมัยกรุงศรีอยุธยา อันต่อมานะคะอีกอันนึงก็จะมีจดหมายเหตุโหนนะคะจดหมายเหตุโหนที่ดังมากเลยในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็คือจดหมายเหตุโหนฉบับพระยาประมูลธนรักษ์นะคะจะบอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระนะคะจนถึงในสมัยรัชกาลที่สี่ของกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นจดหมายเหตุโหนฉบับนี้ก็จะเล่าตั้งแต่อยุธยาธนบุรียันรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเอกสารการปกครองของแผ่นดินก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกใบบอกหนังสือราชการที่มีไปยังหัวเมืองต่างๆนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่พวกนี้ค่ะก็จะเก็บรวบรวมไว้เป็นจดหมายเหตุอยู่แล้วอ่า แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นพวกงานวรรณกรรม คืองานวรรณกรรมก็คือพวกหนังสือนิยายกาบกลอนอะไรพวกนี้ค่ะ ดูแล้วจริงๆมันเป็นการแต่งเพื่อความบันเทิง แต่ว่าหนังสือเหล่านี้มันจะมีภาพสะท้อนวิถีชีวิต พิธีกรรมค่านิยมความเชื่อของคนในสมัยนั้นด้วยนะคะ ซึ่งวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงมากๆเลยของกรุงศรีอยุธยาอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของจินดามณีนะคะ จินดามณีเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นแบบเรียนเล่มแรกของไทยนะคะ ที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แล้วก็ในสมัยนั้นก็จะมีพวกปริศนาสอนน้องคำฉันอิเหนาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อันนี้ครูจะยังไม่ลงลึกเพราะครูถือว่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนในส่วนของภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาอีกทีหนึ่งนะคะ